ซื้อ bitcoin ดีกว่าซื้อประกันชีวิต การลงทุนในคริปโตเช่น ซื้อ bitcoin ดีกว่าซื้อประกันชีวิตจริงไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ ลูกค้าหลายคนนะครับก็บอกผมว่า โอ้ยคุณเจฟลงทุนกับคริปโตนะ ซื้อเหรียญต่างๆเนี่ยผลตอบแทนนี่โตเร็วแบบ exponential มันทวีคูณนะ แต่ออมกับประกันนี่มันได้ช้าแล้วก็ไม่ตอบโจทย์เลย อันนี้ผมเห็นด้วย 100%ครับ ถ้าลงทุนเพื่อผลตอบแทนสูง ต้องลงทุนกับเหรียญคริปโตโดยเฉพาะ bitcoin หรือว่าเหรียญอื่นๆครับ ซึ่งตอนนี้ bitcoin ก็ฮอตที่สุด popular ที่สุดครับ แต่ผมอยากจะเรียนว่าประกันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการลงทุนครับ แต่ออกแบบมาเพื่อปกป้องผู้ลงทุนต่างหาก ผมขอเรียนถามว่าวันนี้เนี่ยคุณกล้าเอาพอร์ต bitcoin ให้ลูกกับภรรยามาเป็นคนเทรดแทนไหมครับ คุณจะไว้ใจลูกกับภรรยาให้ซื้อขาย bitcoin แทนคุณได้ไหม ถ้าไม่แสดงว่าคุณมองว่ามันมีความเสี่ยงอยู่ด้วยในการลงทุน คุณเทรดเอง คุณมั่นใจมากกว่า จริงไหมครับ มีอีกสิ่งหนึ่งครับ ซึ่งนักลงทุนในไทยมองข้าม ต่างจากนักลงทุนในต่างประเทศที่เป็นประเทศที่เจริญแล้วนะครับ นักลงทุนต่างชาติจะให้ความสำคัญกับผู้ลงทุนมากกว่าการลงทุนเสียอีก มีคำกล่าวที่ว่าต้นไม้ใหญ่ 1 ต้นทำไม้ขีดไฟได้เป็นแสนก้าน แต่ไม้ขีดไฟเล็กๆ เพียงก้านเดียว กลับเผาต้นไม้ใหญ่และป่าทั้งป่าให้วอดวายได้ การเจ็บป่วยอุบัติเหตุ การจากไปอย่างกระทันหันก็เหมือนกับไม้ขีดไฟก้านนั้นแหละครับ และเป็นจุดตัดสำคัญที่ทำให้การลงทุนไม่เป็นไปตามคาดครับ นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาจึงปิดจุดอ่อนตรงนี้ด้วย insurance เพราะมันดูแปลกๆไหมครับที่พอร์ตลงทุนเนี่ยมีมูลค่าเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ค่าตัวเจ้าของพอร์ตคือศูนย์ครับ ถ้าเปรียบเจ้าของพอร์ต bitcoin และตัวพอร์ต bitcoin กับนิทานเรื่องห่านวิเศษกับไข่ทองคำท่านคิดว่าใครเป็นห่านวิเศษแล้วอะไรเป็นไข่ทองคำครับ ถ้าต้องประกันของมีค่าจะประกันที่ตัวห่านก่อน หรือว่าจะประกันที่ไข่ทองคำครับ แล้วถ้าเกิดว่าหากเกิดเรื่องแบบไม้ขีดไฟก้านเดียว คุณอยากแบกความเสี่ยงจ่ายค่าเสียหายเอง หรือว่าให้บริษัทประกันชีวิตเนี่ยจ่ายค่าความเสียหายทั้งหมดให้กับครอบครัวของคุณล่ะครับ ดังนั้นการลงทุนที่ดี ผู้ลงทุนก็ควรจะมี insurance นะครับไว้ปกป้องตัวคุณในยามที่เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น นั่นเป็นตัวการันตีว่าพอร์ตการลงทุนต่างๆ ที่คุณได้ลงทุนมาจะสำเร็จผลและเกิดประโยชน์กับครอบครัวของคุณนั่นเองครับ